ใกล้มากแล้วนะครับกับงาน Expo 2025 โอซาก้าคันไซคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้จักงานนี้ดีนะ ก่อนหน้านี่มีคำที่ยาวกว่าเราเรียกว่า World Expo ชาวไทยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ กับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็แค่ปากซอย ฉะนั้นตั้งแต่ 13 เมษายนจนถึง 13 ตุลาคม 184 วันเต็ม ประเทศไทยของเราจะไปพังงาดในพื้นที่นะครับที่เรียกว่า Thailand Pavilion โชว์ความเป็นไทยกันอย่างเต็มที่ โดยครั้งนี้พิเศษด้วยกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีมุมมองใหม่ อยากได้การท่องเที่ยวที่แตกต่าง ชวนคนกว่า 10 ล้านที่จะผ่านงาน Expo 2025 ที่โอซาก้าคันไซมาไทยด้วยมิติของการแพทย์ครับ เราจะเอาความเป็น medical hub นะครับ ศูนย์กลางการรักษาตัว หรือแม้แต่ wellness ที่เราเก่งมาก ๆ เนี่ย เอาออกไปโชว์โลก และขณะนี้ผมอยู่ที่งานแถลงข่าว Thailand Pavilion ในงาน Expo 2025 แล้ว เราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าเขาจะมีเนื้อหาอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปดู
คือของกระทรวงสาธารณสุขเราเองเนี่ยเราคงนำเสนอความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์นะครับ เราก็จะเชิญชวนว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็มีการท่องเที่ยวเนี่ยเชิงสุขภาพนะครับเป็น
ฮะ
Wellness Hub หรือว่า Wellness Tourism นะครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่มาอยู่นานๆทำให้สุขภาพดีแข็งแรง
ใช่เลย
เป็นจุดขายในของประเทศไทยในมุมมองที่ต่างออกไป
โจทย์แรกที่ได้รับนี่ตีความออกมาเป็นภาพเรือนไทยเราเห็นตอนนี้เลยหรือเปล่าครับ
ถ้าเรามองสถาปัตยกรรมไทยกลับไปในอดีตก็จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมไทยจริงมีความอ่อนช้อยแต่ในอดีตเราใช้ประโยชน์จากวัฒนธรรมของเราใช้ประโยชน์จากลักษณะสถาปัตยกรรมไทยเรายังไงเพื่อให้ทุกคนเข้าใจด้วยนี่เริ่มมาคิดเรื่องนี้ว่างั้นเราทำแค่ครึ่งเดียวได้ไหมเพราะไซส์เราจำกัดมีความกว้างที่จำกัดแล้วอีกครึ่งหนึ่งเราใช้กระจกมาช่วยเพื่อสร้างภาพให้สมบูรณ์
ดร.ณรงค์วิทย์เล่าเนี่ยผมเลยสังเกตว่าอ๋ออาคารไทยที่เราเห็นจริงๆคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนความเท่ากันของสองฝั่งจนเป็นอาคารเรือนไทยแบบนี้ออกมา
นอกจากอาคารนิทรรศการเนี่ยเรายังมีกิจกรรมก็อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวชมนิทรรศการที่โอซาก้าเนี่ย
ฮะ
ได้แวะชมนิทรรศการไทยเราจะได้สัมผัสกับการนำเสนอรูปแบบนิทรรศการ นอกจากในอาคารไทยที่จะมีกิจกรรมการแสดงต่างๆ และการนำเสนอแบบ immersive ต่างๆเนี่ยนะครับ เรายังจะมีส่วนที่ จะนำเสนอในเรื่องของด้านซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างหนึ่งก็คือเรื่องนวดไทย กับเรื่องของการแพทย์แผนไทย
เห็นอนาคตว่าประเทศไทยนะครับเราจะสวยสดงดงามมากๆใน Expo 2025 โอซาก้าคันไซครั้งนี้